จ้าพี่น้องนี่เราจะผลงานของเฮาจ้า หนอมักไงจ้ะ ล้างจ้ะ
พี่ว่า เก็บกล่องเราเมียทวงว่ากูได้ เก็บหน่อไม้โจดกล่องไว้
มันไม่จดสร้าง
มันบอก อืม
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาพอกับบ่าวสาวไทเลยนะจ้าเมื่อนี้นะจ๊ะวันนี้พาพี่น้องเบิ่งหน่อไม้โจดจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะแต่ว่าหมอพอเฮ็ดไข่ไอ้ พอเฮ็ดไข่ดอกนึงแล้วจ้ะ
หน่อไม้กับพันห้าตัว
หน่อไม้กับยาห้าไปแล้วจ้ะพี่น้องอันให้ยาอยู่อัน ติดโคกนะจ๊ะพี่น้อง ยาแบบยาแบบพี่น้องกันนี่ละจ้ะพี่น้อง
เป็นโคกบัวใหญ่ครับพี่น้องโคก
โคกติดไห้นะจ๊ะ
โคกแถวบ้าน น้อย
โคกแถวบ้านโคกน้อยๆจ้ะพี่น้องแต่เขาก็อีไปห้าเลาะเบิ่งอยู่นะจ๊ะ
ๆพี่น้องมาเข้ามาครับ
มาเข้าเมาปลานะจ๊ะ เอาไปอันหอย เอาไปซิดน้ำปลาใส่จ้ะพี่น้องสดใส่น้ำปลาจะแซ่บๆมันจ้ะ
อ้าวเสียง
บ่มีทุ่งใส่ดิ
บ่ได้เอาเนี่ยไป
จะไปเบิ่งน้องอันหน่อไม้โจดเหมือนกันจ้ะพี่น้องจ้ะ นอนหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่รู้อีได้ต้มหมดแล้วจ้ะพี่น้อง เอามาห้ามมองเก่าปูเนาะอันเป็นเป็นดอนน้อยๆแล้วเพิ่นมาเอาก่อนเนาะจ้ะ มองเก่าปีกไก่ที่เคยเอาแล้วจ้ะพี่น้องบ่ทันได้ไปเบิ่งแค่นั้นจ้ะ
อันนี้ปลาไง
อันนั้นปลาไงแต่อันนี้ปลาน้อยๆเนาะ
อันนี้เป็นทางต้ม
นี่จ้ะ อันนี้ก็บ่หันออกแค่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไอ้ นี่นอนหนึ่ง หักเอาเลยจ้ะพี่น้อง สองงอ จ้ะ สามนอไอ้มาหักเอา
เดี๋ยวเสีย
นี่นอหนึ่งห้ามนอหนึ่งที่อีกนอหนึ่ง
เอาเสียออกมาเถอะ ได้หน่อยเหรอ ไว้ก่อนนะ
ต้องสังเกตดีๆนะ
เอ๊ะ
โอ้ฝั่งนี้ก็มี สามโนจ้ะพี่น้อง สี่โนจ้ะ ห้าโนจ้ะเบิ่งจ้ะ
หน่อไม้สีม่วงครับพี่น้อง
อ่ามาจ้ะพี่น้อง น้อยน้อยอยู่ข้างนอก มันไม่จดนี่ต้องแบบ
ต้องหักเนาะ
ต้องหักจ้ะพี่น้องจะได้รู้ว่าบ้งได้อ่อนบ่อ่อนนะจ้ะ
ปาดไปจะส่วนมากคืออันแข็งครับ
ห้ามนอจ้ะ
เอาหักเอามันคืออันอ่อนพอดีครับ
อ่าจ้ะ ข้าวจั่วเลยจ้ะ ก็ละนออยู่นะจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืม โอ้หอยเป็นหักเลย หอยเป็นเอาไปเลย เอาละ อีได้อ่อนพอดีเลยครับ
ยางข้าวจ้ะพี่น้อง โอ้สี่โนจ้ะพี่น้อง หนึ่งโนนะจ้ะ
โอ้กำลังบูดินเลย
น่า
เงา
เอาเราบ่เห็นเด้เราแผนกล้องไปโนนั้นบ่พี่น้องจ้ะ
ฮะ บอกพี่น้องเลย ทุกต้นครับพี่น้องข้าวจั่วเลยครับ
จ้ะตัวนี้มีห้านอนะจ๊ะ ที่เป็นดอนเป็นดอนนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวข้ามไปอีกดอนหนึ่งก่อนนะจ๊ะ จ้ะอันนี้ปลาอ้อยงานะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวงาหมาหวานปุ้ยแล้วงาจะ หักหน่อไม้ไปนะจ๊ะ ไปดอนนั้นนะจ๊ะพี่น้อง
นี่เอาลูกไปนอนนะ
เดี๋ยว มัน
อันนี้อืม มันสิ
เป็นแมงนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ
โอ้เป็นไง
อืมจ้ะ มันเป็นแมงแบบนี้จ้ะ
หักงาอันนี้ก็เชี่ยงเลยครับพี่น้องเดี๋ยวปาดออกอยู่แล้วครับ
มันเป็นแมงมาต้องเอาตัว
เอาเลยสิ
อืมจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอากระตามาแล้วจ้ะพี่น้องถ้าเอากระตามาอีเห็นงามๆเลยนะจ๊ะ อืมจ้ะ หน่อไม้นี่อีเป็นสีม่วงงามดีนะจ๊ะแล้วก็หน่อข้าวจ้ะพี่น้องข้าวอ่อนนะจ๊ะ ข้ามไปโดนนั้นนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
แน่นอนครับ ครับผม ช่องเหรอ
ห้าเลาะนำทางไปก่อนจ้ะ นี่เบิ่ง พี่น้องมึงจ้ะ ข้าวจั๊วเลยจ้ะ เก็บแล้ว ไอเห็ดหัวซับเหียจ้ะพี่น้อง บ่มีบ่ไว้หัวซับมาจ้ะพี่น้อง
ในจุด ในจุดสร้างเดี๋ยวดำ
มันไม่จดสางจ้ะพี่น้องอีเป็นสีดำๆโคตรหลายๆนะจ๊ะ
โอ้ไข่ไล่อยู่ ผม
ผ้าติ่มโกเลยนะจ๊ะเห็นบ่เห็นบ่จ้ะพี่น้องดำปีๆเลยนะจ๊ะ
อันนี้ขันคนไล่ครับพี่น้อง
แต่ก็ต้มแซ่บเพื่อเก่านะจ๊ะ
แซ่บเหมือนกันครับ น้องให้ไปหยุดเล็กเถอะ
ก่อนนี้นะจ๊ะพี่น้อง พอแกงเลยเนาะจ้ะ
นอน นอนอยู่ไหน
เอาพอได้ก็เอาไว้ให้ละพี่น้อง
เอาเลย
นอข้าวอีกจ้ะพี่น้องแต่แต่ว่าอีเป็นแบบข้นไล่จ้ะ เราก็ไปคัดก้นนะจ๊ะจังต้มนะจ๊ะ ส่วนมากทางอันทางบ้านอ้ายนะจ๊ะพี่น้องอีต้มแบบเบิดนอจ้ะพี่น้องแต่ทางบ้านนู้นอีกปอกก่อนแล้วจังต้มนะจ๊ะ ทางผ้าข้าวเพิ่นต้มเบิดนอต้องคัดก่อน
ต้มบุดเปียก ต้ม
เอ้ต้มเบิดเปียกจ้ะพี่น้อง
บุดเปียกมันอีหอมครับพี่น้องอีหอมได้รสชาติตัวกันครับ
เฮ็ดไข่ก็พอดอกเดียวนะจ๊ะ อีเป็นปลาน้องไม้จดแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย เห็ดก็ออกอยู่นะจ๊ะพี่น้องถ้ายามออกนะจ๊ะ โอ้น้อย จดสีม่วงนะจ๊ะ
ได้ต้มน้อยแล้วครับพี่น้อง
วันนี้มาน้อยกับมานำอีกนะจ๊ะ หอยขึ้นเอานะจ๊ะพี่น้องจ้ะ
ได้นอนหนึ่งครับพี่น้องกละนอครับ ใหญ่กัน
นี่ไป
ใหญ่ครับพี่น้อง ก่อละนอครับ อืมลายงามจัง
ลายงามงามนะจ๊ะพี่น้องจ้ะจ้ะ นอนนี่ยาวแล้วจ้ะพี่น้องเอาไว้ข้างในนะจ๊ะ มีใบ ไปต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ไหนอีกนอนหนึ่ง ยาวบ่ อีบึงออกนะจ๊ะพี่น้องอันได้ออกใหม่นะจ๊ะ
สีเขาอี งาม เดี๋ยวเรา
หนอม่วงม่วงนะจ๊ะ
นี่จะอีกสีหนึ่งครับพี่น้อง
มีลายซี่นะจ๊ะพี่น้องลงไม่จดนะจ๊ะ
มีแต่นกไงครับอยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้ก็ โจทย์อีกแบบหนึ่ง ตาหนึ่งได้ จ้ะ
ไม่จดยังไง
นี่ก็หน่อไม้โจสวนหน่อไม้โจสางหรือยัง ที่ว่าอยู่ โคกนั่นเราห่อเก็บกองไว้นะ
น้องไม่จดสางจ้ะ
ที่ว่า เก็บกองเราเมียทวงว่าผู้ใด เก็บหน่อไม้โจดกองไว้
น้องไม่จดสาง
นั่นบอก อืมเดี๋ยวละ
เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่ง ดอนเดียวนะจ๊ะ พอเก่งเลยนะจ๊ะ แล้วน้องไม้นี่ก็อ่อนอ่อนนะจ๊ะพี่น้องหมกแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องน้องไม้จุดนะจ๊ะ
แม่เนาะมาเอาไปบุก
แม่มากับไปหมกนะจ๊ะพอข้ออ่อนนะจ๊ะ อีกนอนหนึ่งจ้ะ
ต้นงามจัง
อันนี้หน่อไม้โจดสีม่วงจ้า เมื่อกี้หน่อไม้โจดซางนะจ๊ะ หน่อไม้โจดซางอีกเป็นแบบสีดำอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะพี่มีสีดำสี หลายๆอย่างอีหยังสีไป
ต้องนอน
ส่งหน่อหันหน่อน้อยเนาะจ้ะ รอจ้ะ
เอาบ่
<laughs> อายสีมาตกใจว่าตัวสียังไงจ้ะ เป็นกอหน่อไม้โจดไปแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันออกเนาะ ออกเป็นบางกอจ้ะ หาเอาไข่เราจ้ะ หน่อมักไงจ้ะ หาพี่น้องจ้ะ หาหน่อจ้ะ นี่สีหน่อคุณอีก หน่อนึงจ้ะ ห้าหน่อขาวๆเลยจ้ะพี่น้องหกหน่อนะจ้ะ พี่น้องนักเลยหายถุงคาดนะจ๊ะ มึงจ้ะ ให้อายเจาะหูแล้วก็มัดกันนะจ๊ะ น้องเห็ดแดงจ้ะ อู้อาย เน่าเหรอ ไว้เอาไปเจียวใส่กับเห็ดไข่นะจ๊ะพี่น้อง ไม่ได้ดอกเดียว ฉันก็เห็ดไข่ดอกนั้นก็เอาไปเป็นเสียซะเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ก็ไว้เป็นเสียจ้ะ เพราะมันบ่หอเจียวนะจ๊ะ หนักกว่าจ้ะพี่น้องจ้ะ เต็มทุ่งนะจ๊ะพอต้มแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวอีคำไปต้มหน่อไม้นะจ๊ะอีนานจืดอีบอดี้หันกินแรงนะจ๊ะพี่น้อง
รอมันบุกไฟครับพี่น้อง
<laughs>
นี่ก็ไม่เลี้ยงย่างงาม ธงชาติมนุษย์
จ้าพี่น้องนี่นะจ๊ะผลงานของเฮาจ้านี่นะจ๊ะลืมถ่ายหน้าปกนะจ๊ะพี่น้องก็เลยเทคแล้วก็ถ่ายปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวเฮาอีไปต้มแล้วเนาะจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อืมจ้ะ
อ่าแป๊บเดียวได้ต้มมักไงครับพี่น้อง
หาแป๊บเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวน้องงามเลยจ้า ก่อนกลับอีกสองหอจ้า เราจอดรถไว้พูนนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ย่างห้าเข้าไปแล้วก็ย่างออกมาจ้ะ กลับแล้วจ้า